สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ออกโรงปกป้องอับดูลกอดีคูชานอฟปราการหลังตัวใหม่ที่ประเดิมสนามได้อย่างเลวร้ายในเกม premierleague นัดเฝ้าบ้านแซงชนะเชลซี สามต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม พร้อมอธิบายเหตุผลที่ดาวเตะทีมชาติอุซเบกิสถานเปิดตัวได้แย่แมนซิตี้เสียประตูให้เชลซีตั้งแต่นาทีที่ สาม โดยดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีโขกบอลคืนหลังสั้นจนเกินไปทำให้นิโคลัสแจ็กสันจ่ายต่อไปที่มาดูเอเก้ซึ่งยิงให้ทีมเยือนขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์แต่สุดท้ายแชมป์เก่าเร่งแซงชนะ สามต่อหนึ่ง จากฝีเท้าของยอชโก กวาดิโอ เออร์ลิง ฮาลันด์และฟิลโฟเดน ในนาทีที่ สี่สิบสอง หกสิบแปด และ แปดสิบเจ็ด โดยหลังจบเกมการแข่งขันกุนซือเลือดกระทิงดุอย่างเป๊ป กูเดลล่าได้กล่าวเปิดใจหลังเกมเอาไว้ว่ามันไม่ใช่การเริ่มต้นที่ดี โชคดีที่พวกเขาไม่อาจลงโทษพวกเราด้วยการนำห่าง สองต่อศูนย์ หลังจากนั้นเราก็รวบรวมจิตใจกลับคืนมาได้และโชว์ฟอร์มได้ดี เราครองบอลได้มากกว่านัดก่อน มันมีความสำคัญอย่างแท้จริง ส่วนการเล่นที่ผิดพลาดของคูชานอฟ เป๊ป กูเดลล่าได้เอ่ยเอาไว้ว่า คูชานอฟเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ดังนั้นผมจึงไม่ได้คุยกับเขา เขาจะโอเค เขาเพิ่งซ้อมได้แค่หนึ่งหรือสองครั้ง ผมเปลี่ยนเขาออกเพราะเขาได้ใบเหลือง ผมไม่ต้องการรีบส่งจอห์นสโตนลงเล่นหลังจากเพิ่งหายเจ็บเพราะเขามีเกมในวันพุธนี้กับคลับบรูซ มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขา เขาต้องเจอกับแจ็คสัน โคพาเมอร์ มาดูเอเก้ และซันโช นักเตะต่อสู้ร่วมกันมันเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง นักเตะทุกคนสามารถก่อความผิดพลาดได้ แฟนบอลสนับสนุนนักเตะใหม่เสมอ เขายังหนุ่ม เขาจะเรียนรู้ ตอนนี้เราเข้าใกล้ฟอเรสต์แล้ว แต่บอร์นมัธมีผลงานที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน หากเราไม่ได้ผ่านบอลเราเป็นหนึ่งในทีมที่แย่ เราจึงเป็นต้องได้บอลเพื่อความอยู่รอด ต่อประเด็นถึงคำถามที่ว่าเป๊ป กูเดลล่าจะซื้อนักเตะเพิ่มอีกหรือไม่ เป๊ป กูเดลล่าได้ตอบประเด็นดังกล่าวเอาไว้ว่า ผมไม่รู้ ผมอยากได้ทีมหลักในต้นซีซั่นกลับคืนมา และสำหรับโอมามามูสกองหน้าตัวใหม่อีกรายที่ได้ประเดิมสนามเป็น สิบเอ็ด คนแรกทันที เป๊ป กูเดลล่าได้กล่าวถึงเขาเอาไว้ว่า เขาเล่นได้ดีมาก เขาประสานงานกับนักเตะคนอื่นๆ และเคลื่อนที่ได้อย่างน่าทึ่ง มันเป็นเกมแรกของเขา และเขาจัดการกับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างเหลือเชื่อ เป๊ป กูเดลล่ากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเออร์ลิง ฮาแลนด์ยอดดาวยิงของแมนซิตี้เชื่อว่าโอมามามูชจะไปได้สวยกับเรือใบสีฟ้า พร้อมกับระบุแข้งรายนี้มีความพิเศษในตัว เออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าคนสำคัญของแมนซิตี้แสดงความเชื่อมั่นว่าโอมามามูชเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ในแนวรุกจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นแกนหลักของทีม หลังจากที่ดาวเตะชาวอียิปต์วัย ยี่สิบห้า ปีเพิ่งเซ็นสัญญากับสโมสรไปเมื่อไม่กี่วันก่อน ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทันทีในเกม premierleague อังกฤษนัดบิ๊กแมตช์ที่ทัพเรือใบสีฟ้าเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมพิชิตเชลซี สามต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา ถึงแม้นัดนี้มามูสซึ่งย้ายมาจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตด้วยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร ไม่มีประตูเลยแอสซิสต์แต่เจ้าตัวก็เล่นด้วยความมั่นใจและแสดงให้เห็นถึงความอันตราย และเออร์ลิง ฮาแลนด์ยอดดาวยิงของแมนซิตี้ได้กล่าวถึงมามูชเอาไว้ว่า คุณก็ได้เห็นแล้วว่าเขามีบางอย่างที่พิเศษ มันมีเหตุผลอยู่แล้วว่าทำไมแมนซิตี้ถึงตัดสินใจซื้อเข้ามา เขาเข้ากับทีมได้แบบทันที และตอนนี้มันก็เป็นเรื่องของการทำความรู้จักกันกับเขาให้มากขึ้นได้โดยเร็วที่สุด ช่วยให้เขามีความมั่นใจ ผมว่าเขาสามารถเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมให้กับเราได้แน่ ช่วงครึ่งซีซั่นแรกเขาทำผลงานได้สุดมหัศจรรย์กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่วงครึ่งซีซั่นหลังกับแมนซิตี้เขาจะทำแบบนั้นได้เหมือนกัน เออร์ลิงฮาแลนด์ยอดดาวยิงของแมนซิตี้กล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาสื่อเมืองกระทิงเผยเรอัลมาดริดได้รับการเสนอจากแมนซิตี้ให้ยืมตัวไคลวอลเกอร์แต่ถูกปฏิเสธก่อนที่กองหลังเรือใบสีฟ้าจะลงเอยกับเอซีมิลานวอลเกอร์เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับเอซีมิลานเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังย้ายมาจากแมนซิตี้ภายใต้สัญญายืมตัวและมีออปชั่นซื้อขาดได้ก่อนหน้าไคลวอลเกอร์ปีศาจแดงดำมีข่าวกับมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าของแมนยูไนเต็ดเช่นกันเนื่องจากสลาตันอิบราฮิโมวิชซึ่งเคยค้าแข่งกับผีแดงมาก่อนแนะนำให้ทีมดังของเซเรียอายืมตัวหัวหอกชาวอังกฤษในฐานะที่ปรึกษาสโมสรกระนั้นก็ดีตามกฎของลีกอิตาเลียนมิลานสามารถเซ็นสัญญากับพ่อค้าแข้งอังกฤษได้แค่รายเดียวตามโควต้าจึงทำให้พวกเขาต้องตัดสินใจและในที่สุดแบ็คขวาวัย สามสิบสี่ ปีก็ย้ายสู่ถิ่นซานซีโร่โดยซีซั่นนี้เขาได้ลงเล่นให้กับทีมเป๊ปกูดิโอล่า สิบแปด นัดกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม มาก้าเผยว่าทีมแชมป์ premierleague ยื่นวอลเกอร์ให้เรอัลมาดริดยืมไปใช้งานแต่ราชันชุดขาวบอกปัดเนื่องจากยักษ์ใหญ่ของลาลิก้าสนใจคว้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาของลิเวอร์พูลรายเดียวเท่านั้น
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ